MACO Sharing Podcast อัปเดตเทรนด์การตลาดทั่วโลกใน 5 นาที
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับรายการสาระทางการตลาดดีๆจากทั่วโลก จากพวกเรานะคะ MACO Sharing Podcast อีกเช่นเคยค่ะ EP นี้กลับมาที่เรื่องของเทรนด์การใช้ Big Data กับสื่อโฆษณานอกบ้านนะคะ กับบทความที่มีชื่อว่าวิธีการที่ข้อมูลจะสามารถสร้างไดนามิกให้กับสื่อโฆษณานอกบ้านแบบดิจิทัลค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่ามันจะน่าสนใจนักการตลาดหรือว่านักโฆษณาอย่างเราๆเนี่ยจะนำไปปรับใช้กันอย่างไรได้บ้างค่ะ สื่อโฆษณานอกบ้านนะคะ หรือว่า OOH เนี่ยถือว่าได้เปลี่ยนแปลงสู่ความเป็นดิจิทัลนะคะ จากความก้าวหน้าแล้วก็การพัฒนานวัตกรรมทางเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยอย่างเต็มตัวแล้วนะคะ เห็นได้จากปัจจุบันเนี่ยสื่อเนี่ยถูกปรับเปลี่ยนจากภาพนิ่งกลายเป็นสื่อแบบดิจิทัลกันส่วนใหญ่แล้วค่ะ โดยเนลสันนะคะก็ได้ออกมาบอกนะคะว่าสื่อโฆษณานอกบ้านเนี่ยเป็นสื่อออฟไลน์ที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ ในการกระตุ้นกิจกรรมบนโลกออนไลน์ค่ะ แล้วก็สามารถส่งมอบกิจกรรมในโลกออนไลน์หรือว่าทำงานร่วมกันได้อย่างดีเนี่ยมากกว่าช่องทางอื่นๆได้ถึง 4 เท่าเลยนะคะสำหรับการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัลหรือว่า Digitalization เนี่ยกำลังทำให้ช่องทางต่างๆ หันมาใช้เทคโนโลยีแบบ programmatic มากขึ้นค่ะ ซึ่งเป็นวิธีในเรื่องของการนำข้อมูลต่างๆเนี่ยมาใช้ผสมผสานกับแคมเปญสื่อนอกบ้านนะคะ และนี่นะคะก็คือลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปของสื่อโฆษณานอกบ้านในการนำข้อมูลมาใช้ค่ะโดยการใช้ข้อมูลภายในแคมเปญ DOOH นะคะ ก็ถือว่าเป็นการปลดล็อกโอกาสใหม่ๆให้กับแบรนด์หรือว่านักการตลาดนะคะ ได้ทดลองใช้ในเรื่องของข้อมูลมาปรับใช้กับความครีเอทีฟกับโฆษณานะคะ แล้วก็นำมาพัฒนาแล้วก็ใช้กับในเรื่องของให้มันสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมหรือว่าบริบทของกลุ่มผู้บริโภคมากขึ้นค่ะ อย่างเช่นเบียร์กินเนสนะคะเขาก็ได้ทำแคมเปญสื่อโฆษณานอกบ้านแบบ dynamic นะคะ โดยได้ใช้ป้ายโฆษณาบิลบอร์ดดิจิทัลเนี่ยทั่วดับลินเลยนะคะ เพื่อแสดงเวลาในการแข่งขัน รวมทั้งแสดงผลของการแข่งขันนะคะ ทั้งปัจจุบันแล้วก็รอบ final เลยของการแข่งขันกีฬา Six Nations Championship ในปีนี้ค่ะ โดยแคมเปญนี้เนี่ยก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเลยค่ะ จากการวิจัยของ PML Group แล้วก็ Ipsos นะคะ ก็พบว่าผู้ใหญ่เนี่ยมองว่าโฆษณานี้นะคะ มีประสิทธิภาพแล้วก็มีเอกลักษณ์ แล้วก็สะดุดตามากกว่าโฆษณาอื่นๆ ในจำนวน 70% เลยล่ะค่ะสำหรับเรื่องของ value หรือว่ามูลค่านะคะ การโฆษณาบนสื่อนอกบ้านเนี่ยจะได้รับประโยชน์จากข้อมูลจำนวนมากจากแหล่งต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือถือ ข้อมูลการใช้จ่ายในเรื่องของสถานที่ ในเรื่องของจำนวนสินค้าคงเหลือจากในร้านค้าที่มีหน้าร้านจริงๆนะคะ ซึ่งถือว่ายังเป็นโฮสต์หลักของธุรกรรมการค้าปลีกส่วนใหญ่ค่ะ แต่ว่านี่ก็ถือว่าเป็นเพียงข้อมูลตัวอย่างบางส่วนเท่านั้นนะคะ ที่สามารถนำมาปรับใช้กับสื่อโฆษณานอกบ้านได้ในขณะที่ข้อมูลเชิงลึกของแคมเปญสื่อ OOH เนี่ยก็สามารถใช้ประโยชน์ได้เนี่ยรวมไปถึงพฤติกรรมการใช้จ่าย แล้วก็การบริโภคของกลุ่มเป้าหมายค่ะนำมาพัฒนาร่วมกับสื่อ programmatic ก็จะทำให้นักการตลาดนะคะสามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็พัฒนาวิธีการแล้วก็รูปแบบการสื่อสารโดยใช้ข้อมูลจากประโยชน์ที่เราได้กล่าวไปในข้างต้นนะคะทำให้สามารถเร่งในขบวนของการซื้อแล้วก็การขายโฆษณาได้ค่ะและนี่นะคะก็ยังเป็นการกระตุ้นให้นักการตลาดเนี่ยสร้าง engagement กับกลุ่มเป้าหมายได้อีกด้วยนะคะวิธีนี้นะคะ Big Data เนี่ยจะทำให้การใช้จ่ายด้านการตลาดของแบรนด์เนี่ยดำเนินต่อไปได้นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามยังสามารถใช้เพื่อทำให้โฆษณาของเราเนี่ยมี value มากยิ่งขึ้นสำหรับผู้บริโภคนะคะโดย Heathrow Express นะคะเป็นบริษัทหนึ่งนะคะที่ได้ใช้ข้อมูลตามเวลาจริงๆเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพโฆษณาแบบ dynamic สำหรับกลุ่มเป้าหมายที่เป็น niche market หรือว่าเฉพาะเจาะจงค่ะโดยในปีที่แล้วนะคะพนักงานรถไฟฟ้าเนี่ยก็ได้ใช้ป้ายโฆษณาดิจิทัลเนี่ยในการเรียกคืนสัมภาระของสนามบินฮีทโธรนะคะเพื่อนำเสนอหรือว่าแจ้งให้ผู้โดยสารขาเข้านะได้ทราบนะคะถึงการเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายแล้วก็แจ้งในเรื่องของระยะเวลาโดยประมาณนะคะ ในการเรียกใช้บริการแท็กซี่นะคะเพื่อเดินทางไปยังลอนดอนค่ะแคมเปญหลายอันเนี่ยก็ยังใช้ในเรื่องของข้อมูล GPS นะคะเพื่อแสดงแผนที่การจราจรแบบเรียลไทม์ของเส้นทางระหว่างสนามบินเนี่ยไปยังใจกลางกรุงลอนดอนอีกด้วยนี่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะที่เขาได้นำในเรื่องของข้อมูลเนี่ยเพื่อมาใช้ในการแสดงผลแบบ dynamic บนจอสื่อโฆษณานอกบ้านนะคะเพื่อทำให้นักโฆษณาเนี่ยสามารถสื่อสารแล้วก็ engagement ได้กับผู้บริโภคได้อย่างตรงจุดมากยิ่งขึ้นนะคะนอกจากนี้นะคะสื่อนอกบ้านเนี่ยยังสนับสนุนแนวทางการทำงานแบบ Omni Channel หรือว่าการทำงานของหลากหลายช่องทางผสมผสานกันนะคะจนเกิดเป็นช่องทางใหม่ๆค่ะอย่างเช่นการ stream ผ่านอุปกรณ์เคลื่อนที่หรือว่าวิดีโอนักการตลาดเนี่ยก็กำลังให้ความสำคัญกับสื่อนอกบ้านมากขึ้นในฐานะที่เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของ Omni Channel ค่ะซึ่งจากการวิจัยของ Sightline นะคะก็พบว่า 35% ของนักการตลาดเนี่ยใช้สื่อโฆษณานอกบ้านเพื่อเติมเต็มกลยุทธ์ด้านดิจิทัลของพวกเขาค่ะแล้วก็ยังมีข้อบ่งชี้อีกนะคะว่า DOOH เนี่ยสามารถกระตุ้นความตั้งใจของผู้ชมได้มากขึ้นโดยสื่อ DOOH นะคะจะกระตุ้นให้ผู้คนเนี่ยซื้อสินค้าในโลกออนไลน์เนี่ยมากขึ้นถึง 50% เลยค่ะโดย JCDecaux นะคะก็ยังพบอีกนะคะว่าแคมเปญออนไลน์เนี่ยที่ทำงานร่วมกับสื่อโฆษณานอกบ้านเนี่ยสามารถเพิ่มระยะเวลาการดูโฆษณาเนี่ยเฉลี่ยเพิ่มขึ้นถึง 37% ค่ะแล้วก็สร้างอัตราการคลิกผ่านเพิ่มขึ้นถึง 67% เลย เราก็จะเห็นกันเลยนะคะว่าความสามารถของสื่อโฆษณานอกบ้านแบบดิจิทัลในการโน้มน้าวพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยถือเป็นโอกาสที่ท้าทายและก็น่าตื่นเต้นสำหรับนักการตลาดในการวางกลยุทธ์แคมเปญทั้งบนโลกแห่งความเป็นจริงแล้วก็บนโลกแห่งการออนไลน์นะคะเพื่อสร้าง customer journey ระหว่างเรากับลูกค้าเนี่ยให้เหนียวแน่นมากยิ่งขึ้นค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของวิธีการที่ข้อมูลเนี่ยหรือว่า Big Data เนี่ยจะสามารถสร้าง dynamic ให้กับสื่อโฆษณานอกบ้านแบบดิจิทัลได้ค่ะก็หวังว่าจะเป็นไอเดียให้หลายๆท่านเนี่ยลองไปปรับใช้กันได้นะคะต้องขอขอบคุณบทความดีๆแบบนี้จาก www.exchangey.com นะคะที่เผยแพร่บทความที่เป็นประโยชน์มาให้เราได้มาบอกเล่าต่อกันฟังค่ะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ YouTube MACO เอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจาก MACO Sharing Podcast สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่พฤหัสหน้า สวัสดีค่ะ